ใช่ครับหายไปประมาณ ปีกว่าๆมั้งครับเกือบปีกว่าๆครับผม
ช่วงนั้นคือทำอะไรบ้างเอ่ยที่
ก็ทำผู้จัดละครครับก็ทำผู้จัดละครอยู่แล้วแล้ว ก็ไปทำพิธีกรไงพิธีกรของทางช่อง7นี่แหละครับรายการศึกร่วมชายคาได้อยู่ พักใหญ่ๆเลยครับ
แต่เรื่องนี้ทำไมตัดสินใจรับเล่นเลยเพราะว่า
คือ ยอมรับจริงๆว่าช่วงที่หายจากละครคือตอนนั้นแบบเราทำงานผู้จัดแล้วแบบค่อนข้างจะแบบ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคือ เราเรียกว่าอยู่วงการมานานแล้วครับตั้งแต่เด็กๆอ่ะ คือเราก็อยากจะมี บทที่เราอยากจะเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอได้คุยกับหนิง ได้เล่าให้ฟังเรื่องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเฮ้ยของตรงเลยหนิงอยากเล่น คือด้วย character ด้วยวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยหนิงอยากเล่นเลยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าลดค่าตัวลงมาเยอะเลยพี่ลดจริงไหมครับพี่
คือ <laughs> เป็นการพูดกับหนิงบอกว่าเฮ้ยคือค่าตัวผมค่อนข้างจะสูงไงก็คือบอกหนิงได้เฮ้ยเรื่องนี้ไม่อยากเล่นจริงๆแต่ไงค่าตัวลดได้ไม่มีปัญหาคือแบบเพื่อนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ช่องครับ
นอกจากค่าตัวลดน้ำหนักก็ลดลงมาด้วยใช่ไหมคะ
น้ำหนักต้องลดสิครับเพราะผมโดนสั่งครับ
ลงมากี่โลคะ
ก็ลงไป พอสมควรนะฮะแต่ก็ยังต้องแบบ ยังลงต่อเนื่องอีก
อันนี้ผู้ใหญ่นี่ยื่นใบสั่งโดยตรงเลยใช่ไหมครับการลดน้ำหนัก
ก็ผู้ใหญ่ยื่นใบสั่งด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ มันก็อยากจะดูแลสุขภาพด้วยอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวพี่หนิงพาไปเข้าคอร์สใช่ไหมคอร์สอะไร
คุณหนิงเขาพาไปทุกคนเลยนะฮะทั้ง
ลดไขมันอย่างเงี้ยเหรอ
คือเขาเป็นผู้จัดที่ค่อนข้างจะดูแลนักแสดงดีมากครับเขาก็พา สั่งแทบทั้งเรื่องครับ <laughs> ก็ใครมีเวลาว่างก็แวะไปนะแล้วเขาก็จะคอยแบบจี้ตลอดคอยไลน์มาตลอดวีออกกำลังกายนะวีกินของมันนะวีต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือจ่ายตังค์ให้เราหมดเลยใช่ไหมเข้าคอร์สเลยพี่
คือ มันก็ผมก็ต้องไปถามทางนั้นนะฮะแต่ว่าคือเขาก็แบบ ใส่ใจแล้วก็ดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้แบบนักแสดงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะฮะแบบทุกคนในเรื่องก็แบบเฮ้ย active แข่งกันหรืออะไรทุกคนก็เลย ก็ดีครับเป็นค่ายแบบ ที่รู้สึกว่าแบบเป็นกันเองแล้วเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไป ถ่ายรูปในอินสตาแกรมของเขาเขาออกกำลังกายอยู่พระเอกนางเอกถึงไหนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีอารมณ์แบบนั้นเนี่ย
พี่วีก็เข้าฟิตเนสเกือบทุกวันเลยพี่
ก็ตอนนี้ถ้ามีเวลาว่างก็จะเข้าครับเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องแบบการลดน้ำหนักอย่างเดียวมันก็เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเราด้วยเรื่องปอดเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมรับว่าเพิ่งแบบมาจริงๆจังๆแบบ 2-3 เดือน เท่านั้นแต่พอลองออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีกับร่างกายจริงๆเริ่มติด
สาเหตุของการออกกำลังกายนี่มันเป็นเพราะละครอย่างเดียวหรือว่าสุขภาพ
ก็อย่างที่บอกว่าด้วยวัยฮะตอนนี้เราผมก็30 ปลายๆแล้วเราก็ไม่ใช่แบบเด็กอายุ20 21อะไรอย่างเงี้ยฮะก็มันก็ได้เรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ รูปร่างเราก็ดีขึ้นด้วยแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบ ดีฮะสนุกการออกกำลังกายก็ มีแต่เรื่องดีครับ
ตั้งเป้าไหมคะว่าจะลดลงไปอีกกี่กิโล
คือ ผมก็ต้องเอาตามความเหมาะสมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหนึ่งคือผมเป็นคนตัวสูงผมสูง180กว่าอย่างเงี้ยฮะบางทีเราอาจจะแบบ ถ้าผอมมากไปเกินไปหรือคือเราอยากให้รูปร่างมันออกมาโอเคมากกว่าไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาว่าจะต้องผอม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 อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตั้งเป้าไว้ไหมพี่ มีเพิ่มกล้ามอะไรอย่างงี้ป่ะคะคิดว่าจะเพิ่มกล้ามอะไรอย่างงี้
นะ ก็เดี๋ยว คือ มันก็ค่อยเป็นค่อยไปครับไม่ได้แบบว่าตั้งหน้าตั้งตาแบบว่าต้องผอมอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงวันที่เราจะมีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพียงแค่เอาปากกามาแล้วก็วาดท้องผมก็จะมีซิกแพคทันทีก็ต้องดูความเหมาะสมหลายๆอย่างนะครับ
มีถึงขั้นเดิมพันกับพี่เวีย
โอ้โหรุ่นนั้น ต้องยกให้เขานะฮะเพราะว่าเขาไปออกรบภารกิจรักของเขาเขา บู๊ตลอด ครับผม โอ้ เดิมพันนี่ผมแพ้แต่ปิดประตูเลยนะฮะถ้าเกิดจะเดิมพันคงต้องให้เขาต่อสักแบบ ต่อหลายขุมเลย ครับผม
พี่วีเขาเมื่อกี้เห็นเราบอกว่าไปทุ่มเทกับงานผู้จัดเป็นปีแล้วกลับมาเล่นละครเรื่องนี้ หลังจากละครเรื่องนี้เราจะ ไปทำงานผู้จัดแบบ
ผมก็ทำผู้จัดอยู่ตลอดครับเดี๋ยวละครของผมก็จะเปิดแล้วครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ตอนผมบวงสรวงละครผมนะฮะผมจะได้มีอะไรพูดด้วย
มีละครเรื่องใหม่
ครับผม มีครับมีครับผม
หมายถึงอยากจะเฟดไปทำผู้จัดแบบ
ไม่เฟดนะครับคือ เอางี้ดีกว่าครับคือละครเนี่ยผมก็รับแต่ว่าคราวนี้เราก็อยู่ในจุดที่แบบว่า เอาตามความต้องการของเราด้วยกับทางช่องด้วยหมายถึงว่าก็อยากจะรับบทที่มันเหมาะสมกับตัวเองแล้วก็บทที่มันแบบ ท้าทายด้วยฮะเพราะอย่างที่บอกว่าผมเล่นละครมา ตั้งแต่อายุ19ครับ พูดถึงบทบาทเราก็โห รับมาแบบหลากหลายแล้วทั้งบู๊ทั้งดราม่าพีเรียดหรือว่าตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นการแบบ พลิกบทบาทเลยแล้วบทดีมากครับผม
ก็ยอมรับแหละว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นละครนี่คือต้องเป็นพี่วีเป็นคนเลือกเอง
คือก็เป็นข้อตกลงกันกับสถานีครับว่าคือผมก็ไม่ใช่พระเอกวัยรุ่นแล้วอย่างเงี้ย character ถ้าเกิดมัน เหมาะกับตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันท้าทายอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเขาเรียกว่ามันจะมีไฟในการแสดงแบบ ออกมามากขึ้นอย่างเรื่องนี้ผมอ่านแบบเรื่องย่อผมแบบ เฮ้ย สนุกมากอะตอนหนึ่งถึงนี่ตอนสองเป็นยังไงคือมันรู้สึกเหมือนว่าไฟในการแสดงมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ส่วนตัวเรามี limit ในการรับละครแต่ละ
คือมันก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยครับเพราะว่า เราก็ต้องทำงานผู้จัดควบคู่ไปกับงานนี้ด้วยครับ ก็ต้องแบ่งเวลากันให้ลงตัวครับ
แอบย้อนถามถึงเรื่องน้ำหนักนิดนึงค่ะพี่วีตอนที่ช่วงที่แบบพี่เวียปล่อยตัวเนี่ยเอ้ยพี่วีปล่อยตัวน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยตอนนั้นเราแบบได้กระแสจากคนใกล้ตัวยังไงบ้าง
ก็คือก็รู้ตัวครับคือ ก็ยอมรับว่าช่วงนั้นมันแบบว่า อาจจะมีแบบเรา พอมันแบบไปโฟกัสผู้จัดมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็แบบ เราก็ลืมดูแลตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราก็ ลืมนึกว่าอีกด้านหนึ่งของเราเราก็คือนักแสดงด้วยเราเกิดมาจากนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นเราเครียดไหมคะที่แบบ
ก็ ยอมรับว่าเครียดไหมฮะก็ ค่อนข้างเครียดฮะแต่ว่าคือมันไม่ได้ถึงขั้นแบบ คอขาดบาดตายทุกอย่างมันอยู่ที่การตั้งใจจริงและวินัยครับตอนนี้คำว่าวินัยและตั้งใจจริงมันเริ่มกลับมาหาผมแล้วก็เลยเป็นทุกอย่างเป็นแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น
เลยทำให้ช่วงนั้นไม่ค่อยได้ออกสื่อเลยนะคะพี่วีเหมือนเราเขินหรือว่า
ก็ คือมันไม่ได้ออกสื่อเพราะว่าหนึ่งคือผมไม่ได้ลงละครไงฮะมันก็ไม่ได้มาพบปะ พี่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาทำพิธีกรก็อยู่แต่ในสตูครับผม
ไม่เกี่ยวกับว่าเขินแบบว่าอ้วนขึ้นเลยไม่กล้า
คนเราก็ควรจะยอมรับความจริงครับผมคือนึกออกใช่ไหมก็คือมันไม่ได้เจอทุกคนมากกว่าครับผม